สวัสดีวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นอยู่ที่ไหนรู้ไหม แหลมพรหมเทพค่ะ สืบเนื่องมาจากปิ่นนั่งเรือไปเกาะแก้วพิสดารใช่ไหมทุกคน แล้วปิ่นชี้ให้ทุกคนดูอะว่ามันมีหาดอยู่สามหาดอะที่ปิ่นว่าจะต้องมาให้ได้มันสวยมากเลยทุกคน วันนี้หาดแรกที่ปิ่นจะมาโดนคือที่ไหนรู้ไหม นี่ค่ะ แหลมพรหมเทพ ทุกคนเห็นไหม ตรงไปตรงนั้นจะเป็นประภาคารที่ปิ่นเคยขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เห็นไหม ส่วนใหญ่เขาจะมาจอดรถกันตรงนี้นะเนี่ยที่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ สองสาม คันอะจอดตรงนี้ก่อนถึงขึ้นแหลมพรหมเทพใช่ไหม แล้วก็ทุกคนดูร้านอาหารตรงนี้นะ ร้านอาหารตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เส้นนี้เราก็มาจากลาวัย แล้วสุดเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ยทุกคนสุดตรงนี้นะ ทุกคนมองลงไปข้างล่างนี่ค่ะ นี่ทางเดินทางเดิน เขาบอกว่าข้างล่างนี้มีหาดที่สวยมาก เขาบอกว่าไม่พอ เขาว่ากันว่าไม่พอ ปิ่นเห็นมากับตาแล้ว ตอนที่นั่งเรือไปเกาะแก้วพิสดารน่ะ มันสวยจริงๆทุกคน ไปกันไปกัน ปิ่นไปหาข้อมูลมาบอกว่ามันจะมีทางเนี่ย เห็นไหมทางแบบเนี้ย เป็นทางแบบเนี้ยค่ะ เดินตามไปเลยเขาว่ากันอย่างนั้นนะ นี่ค่ะ แล้วปิ่นมาคนเดียวซะด้วยสิวันนี้แว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ทุกคน แต่ปิ่นจะบอกว่า ปิ่นใส่กางเกงวิ่งมากางเกงบอลน่ะทุกคน แล้วทางเดินมันแคบใช่ไหม ปิ่นเจอไอ้ตรงเนี้ยหญ้าตรงเนี้ยทิ่มแทงขาแสบไปหมดเลยทุกคนขนาดจุดเริ่มต้นเองนะ เออ แต่ท่าทางมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันชันมากไหม หรือว่าทางลงมันเป็นยังไงต้องไปส่องดูก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าดูข้อมูลมามันมีแต่ภาพนิ่งไง ปิ่นก็ไม่รู้ว่ามันชันหรือมันอะไร แต่ดูท่าทางเสียวน่าดูทุกคน มันน่าจะแบบว่า โอ้โห ลงไปมันจะอันตรายไหม ปิ่นเดินมาคนเดียวด้วย ตอนนี้บ่ายโมงตรงทุกคน <laughs> อย่างร้อนเลย ร้อนแล้วปิ่นก็แสบขาไปหมดเลย ดันใส่กางเกงแบบกางเกงบอลน่ะทุกคนมาน่ะ เพราะว่าปิ่นกะว่าจะไปเดินหาดไงก็ไม่อยากจะใส่ขายาวอะไรมาทุกคนดูสิ ดูปิ่นเดินมาจากตรงนั้นดิ โอ้โห นึกถึงแหลมกระทิงเลยเนี่ย แต่มันจะชันแบบนั้นไหม ต้องไปกันค่ะทุกคนไปกัน มันเดินได้อยู่นะ มันเดินได้อยู่ แล้วมันจะแบบลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เนี่ย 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 ดูสิ ไปส่องดูปิ่นค่อยๆเดินเนี่ยเห็นไหม ทุกคนเห็นหญ้าไหม มันมาตรงเนี้ย ปิ่นแบบ <laughs> ขาปิ่นลายหมดแล้วก็แสบหมดแล้วตอนเนี้ยทุกคน มันเริ่ม มันเริ่มชันแล้วค่ะ มันเริ่มลงละ อารมณ์เหมือนแหลมกระทิงเลยทุกคน แต่ว่ามันเห็นหาดแล้ว เห็นทุกคนเห็นไหม จะว่ามันเป็นน้องๆแหลมกระทิงก็ไม่ใช่ มันเป็นหลานของแหลมกระทิงค่ะ จากทางเดินนะ แต่เอาการน่าดูทุกคน อุ้ยน่ากลัวแล้ว ลงไปอย่างน่ากลัวเลยทุกคน เอาไงดีปิ่นไปต่อดีไหมมาคนเดียวเนี่ยเนี่ย โอ้โหแต่มันสวยจริงๆทุกคนเห็นหาดหรือยังเห็นหาดหรือยัง นั่นไงเกาะแก้วพิสดาร อุ้ยทุกคน มันน่ากลัว มันน่ากลัวทุกคน โอ้แต่มันสวยจริงเห็นไหมข้างล่างนู้นน่ะ ปิ่นมองเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่สองคนค่ะนั่งเล่นหาดอยู่ตรงนั้นนะ โอ้มันสวยจริงๆยอมรับ แต่มันน่ากลัวแล้วแหละมันน่ากลัว โอ้มันมันเสียวเหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะตอนลงอ่ะส่วนใหญ่มันเห็นไหมทุกคนมันน่ากลัวขนาดไหนมีคนทำเชือกไว้ให้ด้วยค่ะ ปิ่นดึงเชือกอยู่เนี่ยไม่งั้นปิ่นหล่นลงไปนะ ทุกคนเห็นไหม มันน่ากลัวมันชันมากทุกคน อุ้ยแต่มันสวยมันสวย ทุกคนเห็นเชือกไหมปิ่นดึงดึงดึงให้อ่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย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 ชันมากเลยทุกคนเนี่ย โอ้ ตายแล้ว ดูดิแล้วปิ่นมาจากตรงนั้นอ่ะ มาคนเดียวเนี่ยทุกคน <laughs> ดูเชือกปิ่นมาอะไรของปิ่นเนี่ย หืม โอ้ยใจสั่นทุกคนใจสั่นมัน มันมันลงไปข้างล่างค่ะ เขาถึงต้องมีเชือกให้ไงแต่เชือกเหมือนแบบทำกันเองอ่ะ โอ้ดูลมดิ แต่สวยจริงๆทุกคนสวย อุ้ยจะไปต่อหรือยังไงเนี่ยปิ่นเอาแบบนั่งยองๆแล้วนะ นั่งยองๆแล้วก็เอาก้นลงแล้วนะทุกคนนะ อุ้ยสวยจริงๆทุกคนเห็นไหมสวย อุ้ยดูน้ำดิ จะลงไปถึงนู่นได้ไหมเนี่ยปิ่น ทางโหดมากทุกคนทางโหดสุดๆเลยลื่นด้วยนะทุกคนต้องระวังด้วยค่ะโอ้ยมันอันตรายเหมือนกันนะ แล้วปิ่นมาคนเดียวด้วย โอ้แต่ปิ่นไม่ค่อยกลัวเท่ากับตอนที่ไปแหลมกระทิงนะเพราะปิ่นมีประสบการณ์แล้วไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมลงไปนี่แบบไม่มีเชือกแล้วนะ ต้องปิ่นต้องนั่งยองๆค่ะแล้วก็ลง แต่ปิ่นจะบอกว่าปิ่นคงไปไม่ถึงจุดหมายแล้วทุกคน รองเท้าปิ่นพังแล้วปิ่นเดินต่อไม่ได้ ทุกคนคิดดูนะ ตั้งแต่ปิ่นลงมาเนี่ยมันทางมันแบบว่าลำบากขนาดไหนอะจนรองเท้าแบบว่าไอ้นี่อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวปิ่นจะโชว์ให้ดู ปิ่นคงไม่ไหวก็คงไม่ฝืนที่จะลงไปมันเหลืออีกนิดเดียวเองทุกคนเห็นไหมปิ่นจะถึงแล้วอะ เหลืออีกนิดเดียวรองเท้ามาพังอะ เออ มันเดินไม่ได้แล้วทุกคน เดินก็ลำบากอะ แต่มันสวย ขอดูวิวแล้วกันทุกคนขอดูวิว ตอนนี้ปิ่นนึกถึงตอนที่ปิ่นจะขึ้นนะเนี่ย โอ้โห เพราะว่าลงมาลำบากมากทุกคน ปิ่นปิ่นโชว์ให้ทุกคนดูไม่ได้ว่าทางมันเป็นยังไงอ่ะ จนแบบว่าเดินนี่ทางมันไม่ได้เรียบไง จนเท้าปิ่นพลิกรองเท้าปิ่นพังเลยอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ถ้าลงไปข้างล่างได้นะ หาดสวยสวยน้ำเขาสวยเนาะทุกคนเนาะ ลมก็เย็นมากค่ะ แต่มันก็ร้อนนะ ไปไหม ขึ้นไปก่อนไหม ตอนขึ้นเนี่ย ปิ่นจะขึ้นยังไงเนี่ย เพราะว่ารองเท้าพังแล้วอะทุกคน แล้วปิ่นจะบอกว่าทุกคน ปิ่นเกือบหงายหลังอะ เพราะว่าปิ่นดึงต้นไม้แล้วมันหลุดอะ ทุกคนหลุดกับมือปิ่นเกือบ กิ้งหลุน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 ลงไปที่ตรงนู้นเลยอะ <laughs> ทุกคนเห็นไหม โอ้ยตายแล้ว พอดีนะ ถ้ามันไปดึงต้นไม้หลุดอย่างนี้ตั้งแต่กลางทางนี่ปิ่นตกผาตายเลยเนี่ย ทุกคนดู ขอโทษทีนะที่ให้ดูเท้าค่ะ รองเท้าปิ่นพังแบบเนี้ยดูดิ โอ้โห ทุกคนเห็นไหม มันหลุดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว สงสัยปิ่นไปไหนต่อไม่ได้แล้วไหมเนี่ย แล้วก็นั่งพักอยู่ตรงเนี้ย กลับบ้านไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วมาเที่ยวใหม่ดีไหมทุกคน เห็นไหม นั่งพักอยู่ตรงนี้แบบยี่สิบนาทีได้อะ จะขึ้นบันไดตรงนี้ปิ่นยังเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้โห ดีนะตรงนี้มันมีร่มเงาอ่ะทุกคน ตายตายตาย โอ้โห โหดเอาการเหมือนกันทุกคน แต่ปิ่นก็ได้อยู่นะ เพราะว่าก็กำลังซ้อมที่จะไปเดินแหลมกระทิงครั้งที่สามใช่ไหมล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ใจปิ่นได้อยู่ แต่รองเท้าไม่พร้อมแล้ว สงสัยจะต้องกลับบ้านแล้วทุกคน กลับบ้านไปเปลี่ยนรองเท้าอาบน้ำก่อน ปิ่นมอมแมมไปหมดเลย คุบฝุ่นคุบอะไรหมดเลย ทุกคนดูนะ ทางมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครจะตามรอยปิ่นนะ มาถึงตรงนี้ตรงสิ้นสุดสีเหลืองนี้ก็จอดรถแล้วก็ลงไปเลยค่ะ